ครับก็ภารกิจวันนี้นะครับแน่นอนครับรถมอเตอร์ไซค์จอดไว้นานนะครับสตาร์ทไม่ติดนะครับทุกคนก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมา repair แบตนะครับแล้วก็เดี๋ยวลองดูก่อนว่ามันจะใช้ได้ไหมนะครับ ก็รถคันนี้จอดทิ้งไว้นานพอสมควรแล้วนะครับ น่าจะสักประมาณหนึ่งเดือนแล้วนะนะครับ ที่แบบไม่ได้สตาร์ทแล้วก็ไม่ได้ขับเลยนะครับ อย่างแรกเลยครับเราก็มาถอดเอาแบตกันออกมาก่อนนะครับ ก็พอดีผมเอาติดรถมาด้วยนะครับก็จะเป็นเครื่องชาร์จแบตนะครับของ foxsur นะครับ วิธีการใช้งานก็ไม่มีอะไรมากครับเราก็คีบแบตก่อนนะครับก็ขั้วบวกเข้าขั้วบวกขั้วลบเข้าขั้วลบนะครับทุกคนอย่าผิดขั้วนะ <laughs> ดูดีนะครับทุกคนมันมีสัญลักษณ์บอกอยู่นะครับว่าเป็นบวกหรือเป็นลบนะครับ อันนี้เขาก็จะบอกกระแสนะครับตัวกระแสก็แทบจะไม่มีเลยนะครับ จากนั้นนะครับเราก็เสียบปลั๊กนะครับเสียบปลั๊กเสร็จปุ๊บนะครับ ก็ให้เรากดคำว่า repair นะครับทุกคนนี่ครับแค่นี้เองครับก็เดี๋ยวรอประมาณสักสิบชั่วโมงนะครับก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเนี่ยมาดูกันอีกทีนึงครับแล้วลองสตาร์ทกันดูครับ โอเคครับก็อันนี้ก็จะเป็นเช้าวันถัดมาแล้วนะครับทุกคน ก็ยังไม่เต็มนะแต่ว่าผมมาต้องใช้แล้วนะทุกคนไม่เป็นไรครับลองดูก่อนว่ามันจะได้ไหมชาร์จมาประมาณสักสิบชั่วโมงแล้วนะครับทุกคน ก็เดี๋ยว วิธีการถอดออกเราก็ถอดออกปกติเลยครับไม่มีอะไรนะครับก็แค่ดึงปลั๊กออกนะครับดึง ตัวคีบออกนะครับแล้วก็ใส่ในรถนะครับแล้วก็เดี๋ยวลองสตาร์ทกันดูครับ ก็สตาร์ทติดอยู่นะครับทุกคนแต่ว่าเหมือนแรงดันไฟเนี่ยน่าจะอ่อนๆอยู่นะครับเพราะว่าแบตเตอรี่เนี่ยไม่ค่อยได้ใช้งานน่าจะเสื่อมมากแล้วนะครับแต่ก็พอที่จะสตาร์ทติดอยู่นะครับ ปัญหาถัดมานะครับ ก็คือที่ผมเจอนะพอดีคุณแม่ผมเขาล็อกล้อไว้ด้วยนะครับพอดีรถมันจอดอยู่บ้านไม่ได้ใช้นะครับก็กันขโมยกันอะไรด้วยนะครับก็เลยต้องถอดตัวนี้ออกก่อนนะครับ ก็เสร็จแล้วผมก็จะประกอบกลับคืนนะครับทุกคน ก็สำหรับใครนะครับที่จอดรถไว้แบบผมนะครับก็สามารถใช้เครื่องชาร์จแบต foxsur ได้นะทุกคนนะครับเราเอาไว้ใช้ชั่วคราวนะครับให้เราพอกลับมาบ้านนะครับเพราะว่าบ้านก็ไม่ค่อยได้มีคนอยู่นะครับก็เลยแบบนานๆกลับมาครั้งนะครับก็สามารถใช้งานได้อยู่นะครับ แต่จะได้กี่ครั้งอันนี้ผมก็ไม่รู้นะแต่เนี้ยผมเพิ่งใช้ครั้งแรกนะทุกคนนะครับสำหรับรถที่ใช้แบตเตอรี่มาเป็นปีแล้วนะทุกคนเก่าแล้วนะครับ ก็โอเคครับถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับผมทุกคนน่าจะปิดคลิปเพียงเท่านี้ครับก็เดี๋ยวฝากติดตามในคลิปถัดไปด้วยครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ